สวัสดีค่ะทุกคน เย้ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Maprang Noi l รีวิวเครื่องเขียนนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็ได้ item ใหม่มากำลังฮิตมากๆ อยู่ในหมู่เครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ใน Twitter Instagram นะคะ นั่นก็คือคอลีนพาสเทลนั่นเอง เย้ สีสวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคน เฮ้ย คือดีงาม วันนี้นะคะจะมาแกะกล่องให้ดูกัน แล้วก็จะมา swatch สีให้ดูว่ามันมีอะไรใหม่อะไรดีงามบ้าง โอเค เปิดกล่องกัน นี่อุ้ยสีแบบ เป็นอะไร เป็นคนที่แพ้พาสเทลมากๆนะคะ มันสวยอะ่ะ ให้ดูสีกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ อุ้ยพาสเทลมาก เขามีโบชัวมาบอกว่า เขียนสวยบนกระดาษดำ เขียนมันบนกระดาษขาว เฮ้ย เป็นสีที่เขียนบนกระดาษสีดำได้นะคะหุยตื่นเต้นมาก มาดูมี 2 ชั้นนะคะ 72 สีนะคะ รุ่นนี้ที่เป็นพาสเทลจะมีแค่ไซส์เดียวนะคะ คือ 72 สีนั่นเอง ก็คือจะเอาตัวนีออนนะคะออกไปแล้วก็เอาตัวพาสเทลเพิ่มเข้ามานะคะ นี่ สีสันสวยงามมากมาย โดยเฉพาะพาสเทลของเรานะคะเดี๋ยวให้ดูสีกันชัดๆนะคะ ทุกสี นี่ ไหวๆดีงามพระราม8มากมาย โอเคนะคะ เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่า ตัวนี้นะคะ จะเพิ่มโทนสีพาสเทลมา ทั้งหมด 12 สีนั่นเองนะคะ ก็คือตั้งแต่สีฟ้าน้ำเงินนี้นะคะ จนถึงสีเหลืองนี้ 2 บล็อกนี้นะคะ บล็อกละ 6 สีก็เป็น 12 สี อันนี้ก็คือโทนสีพาสเทลนะคะ และเพิ่มอะไรอีก เขาบอกว่าเพิ่มโทนสีผิวนะคะ หรือว่าสีเนื้อเนี่ย ปกติแล้วก็ใน รุ่นทั่วๆไปนะคะ จะมีสีเนื้อแค่ 1-2 สีเท่านั้นนะคะ แต่ว่านี่มีมาให้เลือกถึง 5 สีเลยนะคะ สีเนื้อนี่มี 5 สีนะคะ คือดีงามจริงๆ คนที่ชอบแบบระบายรูป วาดคนวาดอะไรอย่างเงี้ย อนิเมะอะไรอย่างเงี้ย มังงะการ์ตูนเลยนะคะ ที่ต้องใช้สีผิวก็ work มากๆ มีทั้งพาสเทล มีทั้งสีเนื้อ คือดีงามนะคะ ชอบมากมาย โอเค แล้วเขาก็บอกว่า ทำบนกระดาษสีดำได้ด้วย นี่ ตามโบชัวนี้นะคะ เขียนบนวาดได้ บนกระดาษสีดำได้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย กระดาษดำพร้อมกระดาษขาวพร้อมนะคะ ก็สีก็พร้อมเหมือนกันนี่ สีทั้งหมด 6 สีนะคะ เลือกมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาระบายให้ดูกันนะคะ เริ่มที่กระดาษสีขาวก่อนเนาะ เขาบอกว่า สีคลอรีนนะคะ จะสามารถ blend สีได้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของสีเขาทุกรุ่นเลยอ่ะ ก็คือ สามารถที่จะ มีความเงา มีความสดนะคะ แล้วก็ไม่ละลายน้ำ เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวก็จะมีทดสอบเรื่องของการละลายน้ำด้วยนะคะ ว่าจริงไหม เลอะหรือเปล่า นี่นะคะ ดูกันชัดๆ เรียบร้อยนะคะ ก็ blend สีก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่ามะปรางก็ระบายไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะ มาลองดูในกระดาษสีดำกันบ้าง จะบอกว่าเวลาแบบ ทาระบายลงสีดำรู้สึกว่าสีมันลื่นนะคะ แล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเวลาแบบลงในกระดาษสีดำนะคะ สีขาวก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยชัดเลยอะ ให้มันเข้มๆนิดนึง นี่ blend สีออกมาก็ค่อนข้างกลมกลืนนะคะ ในกระดาษสีดำ work มาก สีขาวอีกรอบนึงนะคะ เปรียบเทียบ นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มะปรางก็ swatch สีให้แล้ว มาดูสีที่ swatch กันเลย ตึง เห็นไหมเอ่ย สีดำ สีขาว อันนี้จะเป็นแถวแรกนะคะ อันนี้คือแถวแรก ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรก สีสวยงามนะคะ ไอ้ที่ดาวๆนี่คือเป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็อันนี้คือชั้นที่2นะคะ จะเป็นสีทึมๆหน่อย เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ถ้าลงบนกระดาษสีขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นแถวแรก แถวแรก ชั้นแรกนะคะ นี่ ที่ดาวๆไว้ก็เหมือนเดิมเป็นพาสเทล นะคะ นี่ก็คือแถวที่2นะคะ แถวด้านล่าง โอเค เรียบร้อยนะคะ ลืมไปนะคะ เรายังลืมคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือไม่ละลายน้ำนะคะ เรามาลอง test เรื่องไม่ละลายน้ำกันก่อนดีกว่าว่าจริงไหมนะคะ นี่น้ำพร้อมนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าจะโดนน้ำนะคะ สีก็จะไม่เลอะออกมานะคะ เห็นไหมคะ สีไม่เลอะออกมาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสีอ่อนหรือว่าสีเข้มก็ตาม อันนี้เอาให้ชุ่มๆเลยค่ะ นี่ปึ๊บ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  เรียบร้อยนะคะ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคุณสมบัตินะคะ ครบถ้วน โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปรางด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะปรางนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย